ครับสวัสดีครับผมเจตนิพิษพิชพินิจนะครับ วันนี้เราก็มาสถานที่เดิมนะครับที่เราเคยถ่ายไว้วันก่อน เป็นสวนผักนะครับ เป็นผักกะหล่ำดอก อยู่หลัง โรงพยาบาลวารินชำราบนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสัก สี่โมงเย็นกว่าๆนะครับ ก็มาถ่ายทำเพิ่มนะครับ ในส่วนที่ฉีดเพิ่มเข้าไปนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็คงจะประมาณสักเกือบอาทิตย์หนึ่งนะครับ สิ่งที่สังเกตได้ชัดก็คือต้น แต่เดิมที่เราเห็นวันนั้นนี่ ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่ามันเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะดูแปลงกันนะครับ นี่คือแปลงก่อนหน้านั้นที่รู้สึกว่ามัน เหมือนจะตายแหละไม่ตายแหละนะครับ แต่วันนี้นะครับรู้สึกว่าน่าจะรอดนะครับเราเรามาดูกันทีละแปลง นะครับ นะครับ อันนี้เราจะเดินให้เห็นนะครับว่าแปลงตัวนี้นี่ก็จะ เริ่มโตขึ้นนะครับ หลังจากที่เราใส่ บานเย็นลงไปนะครับ ทำให้ ส่วนของ ผักนะครับ มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นการถ่ายให้เห็นทีละช็อตทีละช็อตนะครับ สังเกตนะครับว่า กลุ่มนี้นี่จะเริ่มเติบโตมากขึ้น นะครับ ใบจะใหญ่ขึ้นหนาขึ้น แต่ว่าอากาศช่วงนี้นะครับเป็นอากาศร้อน ถ้าเกิดว่าเป็นอากาศ